การเกิดโรคไตวายหรือ renal fail นะครับแปดล้านคน ไตวายระยะสุดท้ายประมาณสัก
นะนะครับ
สองแสน คนต่อปีกินอาหารเค็มนะไม่ว่ายาแผนปัจจุบันยารักษาเบาหวาน
ว่าการ ไม่ว่า
ยารักษาความดัน หรือยาแก้ปวดกลุ่มของ
หัว
เอ็นเซด มีผลต่อไตหนึ่งอาการบวมนะโดยเฉพาะเท้าเนี่ยบวมบวมกดบุ๋มเพราะสารในกลุ่มของ
เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ
gypenoside นะทำให้ไตเนี่ยทำงานไม่หนักไม่ควรเชื่อที่การโฆษณาที่มันเกินจริงเกินเหตุ
นะครับ มัน เลย
ไม่เชื่ออะไรสักอย่างเลยก็เสียโอกาสนะฮะเชื่อมากเกินไปก็โดนหลอก
เชื่อ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรที่หนึ่งเรื่องดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับผมดรนิกรยาอินตานะครับนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์สุขภาพวันนี้นะครับได้มาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องของภาวะไตวายการเกิดโรคไตวายหรือ renal fail นะครับตามสถิตินะครับของนะกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคนไทยไตวายนะครับทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนะแปดล้านคนนะในจำนวน แปด ล้านคนนี้นะครับเป็นไตวายระยะที่หนึ่งจนถึงระยะที่ห้าในแต่ละปีนี่นะครับจะมีคนผ่าตัดเปลี่ยนไตเปลี่ยนไตเนี่ยประมาณห้าร้อยคนแล้วก็มีคนเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะครับที่อยู่ในกระบวนการฟอกไตเนี่ยทั้งฟอกทางหน้าท้องและก็ฟอกทางเส้นเลือดนี่นะครับ นะประมาณสัก สองแสน คนต่อปีค่าใช้จ่ายปีหนึ่งนะครับนะหลายพันล้านบาททุกวันนี้นะครับนะภาวะไตวายของคนไทยเป็นเยอะขึ้นเพราะว่าพฤติกรรมการกินการอยู่คือหนึ่ง นะฮะเป็นโรคที่เกิดจากภาวะการกินอาหารเค็มนะการกินเค็มมากๆซึ่งมีโซเดียมคลอไรด์นะครับในปริมาณที่สูงในเส้นเลือดเนี่ยทำให้นะครับเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปในเส้นเลือดเยอะนะครับทำให้ไตเราทำงานหนักในที่สุดก็ไตวายวันที่สองครับพวกสารเคมีต่างๆนะไม่ว่ายาแผนปัจจุบันหลายตัวนะครับไม่ว่ายารักษาเบาหวานยารักษาความดันหรือยากลุ่มต่างๆอะไรละนะเกือบทั้งหมดนะครับยามีผลกระทบต่อไต นะโดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่มของ เอ็นเซดเนี่ยนะครับมีผลต่อไตอันที่สามคือภาวะขาดน้ำนะครับหรือภาวะ dehydrate นะครับเช่นนะท้องเสีย นะครับหลายๆครั้งนะโดยที่ไม่ไปหาหมอนะครับแล้วทานอาหารไม่ได้อาอาเจียน นะดื่มน้ำไม่ได้อาเจียนเนี่ยทำให้เกิดภาวะ dehydrate หรือว่าขาดน้ำนะครับแบบรุนแรงเนี่ยทำให้ไตวายได้ นะครับแล้วก็องค์ประกอบอีกหลายๆอย่างนะครับนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะล้วนแต่ภาวะไตวายการที่เราจะรู้ว่าเราไตวายระยะที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับทั้งหมอนะครับจะไปดูนะฮะตัวเลขซึ่งเราเรียกว่าค่า จี เอฟ อาร์ ถ้าเป็นไตวายถ้าเป็นไตปกติเราเนี่ยมันจะอยู่มีค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่าเก้าสิบ นะถ้า จี เอฟ อาร์ ระหว่างนะหกสิบถึงเก้าสิบเนี่ยเขาไตวายระยะที่หนึ่ง นะถ้าสามสิบถึงหกสิบนะฮะเป็นไตวายระยะที่สอง นะครับนะถ้าเป็นไตวายระยะที่สามก็ประมาณค่าประมาณสักสิบห้าถึงสามสิบนะครับนะเป็นไตวายนะใกล้ๆจะระยะสุดท้ายถ้าต่ำกว่าสิบห้าลงมาเนี่ยเป็นไตวายระยะสุดท้ายนะครับซึ่งมีความจำเป็นมากที่ต้องมีการฟอกไต นะหรือนะครับการฟอกไตเหมือนกันครับบางทีก็ฟอกทาง เส้นเลือดในกรณีถ้าเบิกค่ารักษาได้ถ้าเบิกค่ารักษาไม่ได้ก็ฟอกทางหน้าท้องนะหรือ peritoneal dialysis นะซึ่งมีข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปแล้วแต่แพทย์จะพิจารณานะครับทีนี้นะครับเราจะป้องกันนะครับไม่ให้เราเป็นโรคไตวายได้ไงนะครับนะซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่ที่ที่ทำง่ายนะแต่ไม่ทำกันเพราะคนไตวายในประเทศไทยถึงแปดล้านคนเนี่ย นะวิธีป้องกันไม่ให้ไตวายนะครับนะคือหนึ่งนะครับพยายามลดอาหารหวานมันเค็มนะหวานมันเค็มครับกินหวานเยอะๆนะครับเรามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานนะฮะภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานอย่างหนึ่งคือไตวาย อันที่สองคือไขมันนะพยายามลดมันนะครับมีไขมันในเส้นเลือดสูงก่อให้เกิดความดันสูงถ้าความดันสูงปุ๊บนะครับทั้งตัวโรคความดันเอง ตัวยาความดันก็มีผลต่อนะฮะการทำงานของไตทำให้ไตวายได้นะอันที่สามครับเค็มครับเค็มนี่มีผลกระทบโดยตรงนะฮะกับกับการเป็นโรคไตนะการที่เรากินเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยนะครับมันจะพาสหรือว่ามันจะผ่านเข้าไปในเส้นเลือดแล้วด้วยความเข้มข้นของเกลือมันก็จะดูดน้ำจากส่วนต่างๆของร่างกายในระหว่างเซลล์บ้างอะไรบ้างมาอยู่ที่เส้นเลือดนะทำให้ปริมาณน้ำหรือ volume ในเส้นเลือดเยอะขึ้นนะเลือดนะฮะก็ไปผ่านก็ไปผ่านที่ไตมากขึ้นก็เป็นภาระกับไตในการกรองในที่สุดก็นะครับไตวายครับนะไตวายครับนะฉะนั้นนะครับถ้ามีอาการไตวายปุ๊บเนี่ยนะครับนะหมอก็จะรู้นะครับหนึ่งอาการบวมนะโดยเฉพาะเท้าเนี่ยบวมบวมกดบุ๋มเวลาหมอเจาะเลือดดูค่านะค่าเอนไซม์ของไตหรือว่าค่าไตเนี่ยนะครับอย่างครีเอตินินเนี่ยนะครับปกติเราจะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง แต่ถ้ามันเลย หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าโรคไตนะครับหรือ บี ยู เอ็น blood urea nitrogen เนี่ยฮะอันนี้ถ้ามันเกินปกติคนเรามีประมาณ แปดถึงสิบสอง นะฮะไม่ควรจะเกิน สิบห้าเงี้ยถ้ามันเกิน สิบห้า ยี่สิบ ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยโอเคละเป็นโรคไตละ ครับอันนี้คือปัญหาโรคไตและก็อาการต่างๆนะครับก็วิธีการดูแลนะครับลดอาหารหวานมันเค็ม นะครับนะหนักอาหารมื้อเช้าเบากลางวันผ่อนมื้อเย็น นะครับมื้อเช้านะทานให้เต็มที่เลยครับเพราะว่าเป็นอาหารมื้อสมองนะมื้อกลางวันนะครับเป็นมื้อให้พลังงาน ก็กินประมาณสัก หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมื้อเย็นนะครับเป็นมื้อของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมื้อความดันไขมันเบาหวานพยายามลดให้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็คือนะครับลดพวกแป้งเยอะๆนะครับอันนี้จะช่วยได้เยอะนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการออกกำลังกายครับ นะการออกกำลังกายนั้นต้องดูพอเหมาะพอควรกับวัยและกับสุขภาพเราด้วยนะครับการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแล้วก็ประหยัดนะครับแล้วได้ผลดีคือการเดิน นะการเดินตอนเย็นๆเนี่ยนะครับนะถ้าใครก็ตามนะครับเดินได้ สามพัน ถึง ห้าพันเก้าร้อย ต่อวันเนี่ยถ้าต่ำกว่า สามพันเก้าร้อย นี่ไม่มีความหมายนะฮะไม่มีผลต่อการนะสลายพลังงานหรือว่าสลายไขมันให้เกิดนะครับสุขภาพที่ดีนะถ้า สามพัน ถึง ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะครับอันนี้จะนะทำให้ระบบทางเดินหายใจดีมากนะ respiratory tract เนี่ยดีมากนะระบบกล้ามเนื้อดี ห้าพัน ถึงนะ ห้าพัน ถึง แปดพันเก้าร้อย นะครับอันนี้จะคุมความดันไขมันเบาหวาน นะใครเป็นความดันไขมันเบาหวานเนี่ยนะครับนะมันจะไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลดนะนะไม่ขึ้นไม่ลด นะครับคือเรียกว่าคุมความดันไขมันเบาหวานแต่ถ้าเดินนะครับอยู่ระหว่าง แปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ความดันไขมันเบาหวานลดดีมากเลยครับน้ำตาลลดความดันลด นะฮะไขมันลดนะถ้าเดินระหว่างนะครับ แปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ถ้าใครเดินได้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับในการออกกำลังกายแต่ละวันเนี่ย นะครับปรากฏว่าความดันไขมันเบาหวานส่วนใหญ่หายครับนะลดเป็นปกติ นะน้ำหนักก็จะเริ่มขยับ ถ้าเดินนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ขึ้นไปเนี่ย นะครับอันนี้นะครับนักกีฬาครับนะความดันไขมันเบาหวานอะไรนี่ดีมากเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับพยายามเริ่มที่น้อยๆไปก่อน นะครับโดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ควรจะเดินวันละ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเริ่มไป สามพัน สี่พัน ห้าพัน บางคนก็ถามว่าเอ๊ะจะมี นะครับสารธรรมชาตินะครับหรือว่าสมุนไพรอะไรไหมที่มีผลต่อการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับไตครับก็นะครับมีสารธรรมชาติหลายๆตัวนะครับโดยเฉพาะสารในกลุ่มของ gypenoside ไอสาร gypenoside นะครับนะไอตัวเนี้ยนะครับนะมันสามารถที่จะนะคุมนะครับระดับความดันได้ถ้าความดันต่ำเนี่ยมันจะปรับขึ้นถ้าความดันสูงมันจะปรับลงเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติเป็น adaptator ถ้าความดันต่ำนะครับนะมันจะไปกระตุ้นการบีบตัวของหัวใจนะมันก็จะบีบตัวแรงขึ้นนะครับนะความดันก็จะขึ้นแต่ไปขึ้นอยู่ที่ระดับปกติจากนั้นมันก็จะนะครับนะไม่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 ทำงานแล้วมันคล้ายๆเหมือนเทอร์โมสแตท ทีนี้ถ้าความดันสูงนะครับมันจะไปกระตุ้นผนังเส้นเลือดให้หลั่งสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าไนตริกออกไซด์เกิด vasodilate หรือเส้นเลือดขยายปุ๊บความดันก็จะลงนะครับก็เป็นการคุมความดันให้ปกตินะทำให้ไตเนี่ยทำงานไม่หนักนะเส้นเลือดไตปกตินะครับก็ป้องกันได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนะมันสามารถที่จะป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้ขึ้นสูงหรือต่ำได้นะครับนะก็ป้องกันภาวะนะการมีภาวะน้ำตาลเกิน นะครับซึ่งก็นะถ้าเรามีน้ำตาลเกินนะครับหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นนานๆเนี่ยนะทำให้เส้นเลือดที่ไตแข็งนะรวมทั้งถ้าหมอได้ให้ยากลุ่มเบาหวานมาเนี่ยก็มีผลกระทบต่อเส้นเลือดที่ไต นะครับในที่สุดก็ก่อให้เกิดโรคนะเบาหวานได้ก็มีผลกระทบกับไตอีกนะฮะครับฉะนั้นนะครับนะมันมีสารธรรมชาติหลายตัวมากนะครับที่นะมีผลต่อนะการเกิดโรคนะครับภาวะน้ำตาลเกินความดันเกินเนี่ยถ้าเราคุมพวกความดันนะครับหรือน้ำตาลระดับเส้นเลือดได้ดีเนี่ยโอกาสที่ไตจะวายหรือนะภาวะไตเสื่อมเนี่ยก็ลดลงนะลดลงครับฉะนั้นนะครับนะก็นะครับใครสนใจที่จะศึกษาการใช้สมุนไพรในภาวะโรคไตการป้องกันการรักษาต้องศึกษาให้ดี นะครับต้องมีงานวิจัยต้องมี reference นะครับเพื่อที่เราจะนะครับตัดสินใจบนพื้นฐานของความเป็นวิชาการและงานวิจัย นะครับไม่ควรเชื่อที่การโฆษณาที่มันมันเกินจริงเกินเหตุนะครับและที่สำคัญครับการไม่เชื่อเลยไม่เชื่ออะไรสักอย่างเลยก็เสียโอกาสนะฮะแต่เชื่อเชื่อมากเกินไปก็โดนหลอกนะฮะก็นั้นก็อยู่ในระดับความพอดีนะครับครับวันนี้ก็คงจะมาคุยแค่นี้ครับเกี่ยวกับโรคไตครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ